ครับ สวัสดีครับ วันนี้ พามาดูบ้านโครงสร้าง2ชั้นนะครับ เนี่ยครับ ทั้งก่อนก็ถ่ายทำไปนะครับ แต่ว่านึกว่าเป็นชั้นเดียวนะครับ เสาทั้งหมด 14 ต้นนะครับ 1 2 ด้านใน 14 ต้นนะครับ ไป16 ต้นครับ ด้านใน 16 ต้น ด้านนอกอีก 4 ต้น ก็ใช้เสาทั้งหมด 18 ต้นนะครับ นะครับ ตอนแรกดูเหมือนไม่ค่อยแข็งแรงนะครับแต่ว่าพอขึ้นโครงสร้างเหล็ก โครงสร้างปูนรองรับหลายๆต้นก็ทำดูเหมือนแข็งแรงมากเลยนะครับ สร้างบ้านนี่เป็นเขาเป็นความรู้เฉพาะงานเฉพาะด้านความเชี่ยวชาญนะครับ เห็นเขาก่อสร้างกันนะครับอย่างเราสร้างต้องใช้เครนในการยก ปูนมาเทเลยนะครับ ครับก็เอา ความรู้นะครับเรื่องโครงสร้างบ้าน2ชั้นมาฝากนะครับสวัสดีครับ